อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้วันนี้ วันนี้เราจะมีทริค ดีๆ มาบอกเล่าสู่กันฟังทริคดีๆเกี่ยวกับพวกไขควงวัดไฟ มิเตอร์วัดไฟ ต่างๆว่า มันสามารถวัด ไฟสายคอยได้ วัดได้ยังไง เดี๋ยวเราจะพามาดูเดี๋ยวเราจะพามาดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ไขควงวัดไฟมิเตอร์วัดไฟพวกนี้สามารถวัดสายวัดไฟสายคอยได้ โดยที่น่าจะผมเชื่อว่าหลายๆช่างหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้อ่าอย่างพวกนี้อันนี้อันนี้วัดไฟบ้านแบบ อี บี เลยอ่ามันก็จะมีเสียงตืดๆอ่า อันนี้ร้านทุกอย่างยี่สิบอ่าใครไม่มีงบไปซื้อตัวนี้ได้นะบอกเลยเนี่ยตัวนี้มันวัดอ่าวัดการขาดในได้อย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าเท่ากับว่าเนี่ยตัวผมยังเป็นตัวผมมาครบวงจรนะมันก็จะติด อ่าหรือจะเป็นมิเตอร์แบบพวกนี้ พวกปกติที่ใช้กันก็สามารถวัดไฟสายคอยได้ นี่เราจะให้ดูทุกตัวเลยอ่า วัดง่ายๆเลยแบบไม่ต้องถอดสายหัวเทียนมาเช็คไม่ต้องถอดหัวเทียนมาเช็คเลยว่าเอ้ยรถเวลาสตาร์ทไม่ติดแล้วเนี่ยเออคอยเสียไหมสายคอยมีไฟไหมหัวเทียนมีไฟไหม อ่า แต่หัวเทียนมีไฟไม่มีไฟนั่นเดี๋ยวมันต้องเอาต้องถอดมาเช็คแต่ตอนนี้เราเช็คสายคอยว่าคอยมันเสียไหมอ่าปากกาพวกนี้ชุดพวกนี้ช่วยได้ผมบอกเลยใครทุกร้านมีมิเตอร์พวกนี้อยู่แล้วอ่าซึ่งมันจะมีโหมดเราบอกก่อนมันจะมีโหมด เอ็น ซี วี เอ็น ซี วี อ้าว ผ่านหมดไง อ่า อ่าซึ่งโหมด เอ็น ซี วี พวกนี้ก็คือเอาไว้เช็คสายไฟ แบบไม่ต้องจิ้มอะที่เช็คสายไฟว่าสายไหนมีสายไหนเป็นลายสายไหนเป็น neutral อ่ะอ่าพวกนี้ อ่าเดี๋ยวมันก็จะมีโหมด เอ็น ซี วี อย่างนี้เนี่ย เอ็น ซี วี นี่วันนี้เราต้องบอกเทคนิคเคล็ดลับเลยเอาไปใช้กันได้เลยแบบง่ายๆไม่คุณต้องไปซื้อเครื่องมือวัดสายคอยให้มันยุ่งยากเลย อ่า อ่านี่เราเปิด เอ็น ซี วี อันนี้ก็เป็น เอ็น ซี วี มาดูจะวัดกันยังไงอันดับแรกสตาร์ทรถ อ่าพอเราสตาร์ทรถเสร็จปั๊บอ่าเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนเราก็เปิดเครื่อง เห็นไหมไฟมันขึ้นแสดงว่าเส้นนี้มีไฟอ่าออกมาไม่มีไฟ อ่า ไฟผ่านผ่านมันจะหมด อ่าเริ่มมีไฟขึ้นเห็นไหม อ่าเริ่มเท่ากับว่าสายไฟมันมีไฟอ่าตอนนี้เราดูตัวนี้ตัวนี้เราก็ปรับเป็น เอ็น ซี วี เห็นไหมไฟขึ้น แสดงว่าสายไฟมีไฟ อ่าออกมาไม่มี อ่าไฟขึ้น สายไฟมีไฟ อ่าตอนนี้ เอ็น ซี วี อยู่ โอ้ผ่านหมดทุกกันเลย อ่า อ่าไฟไฟติดแสดงว่ามันมีไฟ อ่ามีไฟ ไฟ เอ็น ซี วี ตัวนี้อ่าตัวนี้มา อ่าแล้วไฟขึ้นแล้วมีไฟ อ่าไฟขึ้นแล้วมีไฟอ่าส่วนใครที่งบน้อยไปซื้อเลยร้านทุกอย่างยี่สิบแต่ต้องเป็นตัวนี้นะตัวที่มันมีแผงวงจรเนี่ย ไฟติด อ่าไฟติดแสดงว่ามีไฟแสดงว่าสายไฟมีไฟ อ่านี่แสดงว่าสายไฟมีไฟ พอคราวนี้คราวนี้เราจะเอา สายคอยออกหนึ่งเส้นก็คือสูบหลัง อ่าสายคอยสูบหลังออกแล้วนะ เห็นไหมว่ามันไม่มีไฟแล้ว อ่าแต่ถ้าวัดจากคอย เห็นไหมคอยมีไฟ ฝั่งนี้มีไฟ ฝั่งนี้ก็มีไฟแล้วก็คอยไม่เสียอ่าแต่ถ้าเกิดว่าสายหัวเทียนมันยังเสียบอยู่แล้วมาวัดสายหัวเทียนไม่มีไฟแสดงว่าสายหัวเทียนจะเสียน่าจะเสีย สายไหมสูบหน้ามีไฟ ซึ่งสูบหน้ามันติดเสียบอยู่แต่สูบหลังไม่ได้เสียบ มันก็ไม่มีไฟแต่ตัวคอยมีไฟ อ่า อันนี้ก็จะไม่มีไฟเห็นไหม แต่ที่ตัวคอยมีไฟ อันนี้มีไฟ อันนี้มีไฟ อ่าอันนี้ไฟไม่ขึ้น อ่าอันนี้มีไฟอ่าแล้วอันนี้ไฟคอยติดปกติแต่ตัวนี้ถ่านมันจะหมดเราไม่ทำ อ่าอันนี้ไม่มีไฟ อ่าไฟขึ้น อ่ามีไฟ อ่ามีไฟ อ่า จากการทำให้ดู อ่าสายพวกนี้ นี่พวกนี้ใครที่มีมิเตอร์พวกนี้อยู่แล้วที่มีโหมด เอ็น ซี วี เอาไปใช้กันได้นะครับเนี่ยที่มีโหมด เอ็น ซี วี เอาไปใช้กันได้อ่าโหมด เอ็น ซี วี เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเช็คไฟคอยเช็คสายคอยเช็คได้เลยแต่ถ้าใคร ไม่มีแต่ใครมิเตอร์ใครไม่มีโหมด เอ็น ซี วี หรืออยากจะไปซื้อไปซื้อร้านทุกอย่างยี่สิบอันที่เป็นแบบเนี้ยที่มันจะเป็นชุดแผงวงจรเนี่ยไม่ได้เป็นหลอดไฟอย่างเดียวนะมันต้องเป็นตัวที่เป็นแผงวงจรที่มันสามารถวัดอ่าวัดวัด สายขาดได้เนี่ยอย่างเงี้ย เพราะว่ากระแสไฟคอยพวกเนี้ยมันเยอะซึ่งอันนี้มันเช็คไฟบ้านซึ่งมันรองรับโวลต์ได้เยอะเวลาเช็คเนี่ยก็คือมันเช็คแค่ว่าไฟมันมีอ่าอย่างเงี้ยอย่างที่เราเช็คให้ดูว่าถ้าเช็คสายคอยมีไฟอ่าแสดงว่าคอยอ่ะมีคอยใช้งานได้แต่ถ้าเช็คสายคอยแล้วสายคอยไม่มีไฟเราก็มาเช็คที่ขั้วคอยถ้าขั้วคอยมีไฟแสดงว่าตัวสาย อาจจะมีปัญหาหักขาดในหรือขาดอยู่ข้างในหรือเสียอะไรก็ว่ากันไปอ่าแต่หัวเทียนหัวเทียนเช็คไม่ได้นะครับหัวเทียนมันจ่ายไฟอยู่แล้วแต่จะจ่ายไฟดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องนึง ไฟสายคอย เช็คแล้วมีทั้งสองหัวก็ทุกอย่างจบเราก็จะได้ไปเช็คอย่างอื่นโดยที่ ไม่ต้องไปรื้อ จากอ่าวิธีสมัยก่อนก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าสายคอยมีไฟเราต้องถอดหัวเทียนออกมาแล้วก็เอาหัวเทียนจิ้มที่เครื่องแล้วก็กดสตาร์ทเพื่อดูว่าไฟออกหัวเทียนไหม แต่ณปัจจุบันเราไปค้นพบเจอวิธีนี้ซึ่ง เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังเราเพื่อได้ไม่ต้องไปรื้อหัวเทียนแค่เอามิเตอร์หรือปากกาเช็คแรมในร้านทุกอย่างยี่สิบ ปั๊บอ่ามีไฟไว้แสดงว่าสายมีไฟทุกอย่างจบเลยก็วิธีนี้ใครชอบใครถูกใจก็เอา เซฟเก็บไว้เอาไว้ดูเป็นแนวทางเอาไว้ดูเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเครื่องมืออ่าพวกนี้ว่าไม่ใช่เช็คไฟบ้านได้อย่างเดียวมันก็สามารถเช็คคอยได้โดยที่เราไม่ต้องรื้อคอยมันก็จะทำให้ เรา scope การเสียอาการเสียของรถได้ง่ายขึ้นสมมติว่าเวลาสตาร์ทรถไม่ติดเนี่ยเราจะเออน้ำมันมีไหมไฟมีไหม อ่าแค่นั้นเองพอเราไม่ต้องรื้อเราก็เออมีมีจบเราได้ไล่น้ำมันกันต่อว่าน้ำมันมีไหมอะไรมีไหมแค่นี้เองก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็อย่าแชร์โอเคนะครับวัยรุ่น